สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ กับหมวย Thanawan Panthachot นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ผันผวนสวิงตัว แทบจะตลอดทั้งวันอยู่ในแดนลบนะคะ ก่อนในช่วงท้ายตลาดค่ะ จะย่อตัวลงมานะคะ อยู่ในแดนบวกนาทีนี้ต้องบอกว่าพยายามที่จะฟื้นตัวนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ SET Index ของบ้านเราปิดในแดนสีเขียวได้นะคะ วันนี้แม้จะลบวันนี้ก็พยายามยืนขึ้นมาอยู่ในแดนบวกค่ะ ล่าสุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์แปด จุดนะคะ ขึ้นมา หนึ่งจุดสองสี่ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย ถือว่าเบาบางมากๆนะคะ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ ไอเฟก เช้านี้นะคะ เปิดตลาดมายังไม่ติด top ห้านะคะ มาที่ช่วงภาคเย็นนี้ค่ะ ขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่ง มีแรงเทขายราคาร่วงไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอเฟก อยู่ที่ สิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ True Corporation บวกขึ้นมาได้ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะ True ยืนที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ปตท.ขึ้นมาเล็กน้อย ยืนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท Jasmine บวก สองเปอร์เซ็นต์ ยืน หกบาทเก้าสิบ นะคะ และตัวของ เอส ซี บี นะคะ ล่าสุดย่อตัวลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ ยืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ เส้นเด็กที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ ก็ถือว่าการ rebound ในรอบนี้พยายามที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะคะ ก็ต้องไปดูแนวโน้มกันค่ะ เพราะว่าภาพของการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อวานนี้ลงมา ศูนย์จุดสองห้า basis point นะคะ จาก สองเปอร์เซ็นต์ ลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั้นถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงนะคะ ที่ทำให้เซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรค่ะบรรยากาศในการเทรดหุ้นก็เลยมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจึงเห็นแรงเก็งกำไรขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดทำให้ดัชนีหุ้นของบ้านเรานั้นมาอยู่ในแดนสีเขียวได้ในเมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่ในเชิงของเทคนิคนะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูกราฟกันเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะ มาดูกราฟของเซตกันนะคะ ในเชิงของเทคนิคเองนะคะ จริงๆแล้วถ้ามาดูกราฟนะคะ มาที่กราฟเซตค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้การขึ้นมาของเซตในรอบนี้นะคะ เป็นการ rebound ขึ้นมาจากการปรับฐานซะด้วยซ้ำนะคะ โดยล่าสุด SET Index ไทยนั้นทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดค่ะ ดูกันในเชิงเทคนิคนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงบริเวณนี้เราจะเห็นว่า gap ของเซตได้มีการเปิดกระโดดเอาไว้นะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุด เพราะฉะนั้นบรรดานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังคงมีมุมมองว่าเรายังมีความเสี่ยงอยู่นะคะคุณผู้ชมที่เซตนั้นอาจจะมีโอกาสย่อตัวลงไปนะคะ ปิด gap ที่ หนึ่งพั ห้าร้อย จุดได้นะคะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่าเซตนั้นไม่ได้ลงมาปิด gap นะคะ แล้วก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ดูเหมือนจะเบาบาง ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เซตนั้นอาจจะทะยานขึ้นไปค่ะ แต่ยังไงก็ตามจะมีแนวต้านหลักๆอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันอยู่ในบริเวณนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง จุดโดยประมาณนะคะ ถ้าหากว่าขึ้นไปก็อาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะ เป็นจุดที่จะต้องบริหารจัดการพอร์ตค่ะ ส่วนเรื่องของ valuation ของเซ็ตในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนนะคะ ก็ต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานประกอบค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาบอกนะคะ ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับลด เรื่องของแนวโน้มการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของไทยในปี ห้าแปด ที่คาดว่าน่าจะโตสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะลดลงมานะคะ จะส่งผลกระทบต่อ sentiment ของตลาดด้วยไหมนะคะ รวมถึงการย่อรอบนี้จะมีโอกาสขึ้นไปขนาดไหน ช่วงนี้เราจะไปคุยมุมมองของนักวิเคราะห์กันนะคะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะคะ เราพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ เซตตอนนี้มาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ เมื่อวานนี้เป็นแท่งเขียว วันนี้แท่งเขียวต่ออีกวันค่ะ มองสัญญาณเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยตลาดเองเราหวังว่าวันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อวานนะฮะนะครับคือมีความต่อเนื่องของการขึ้นไปนะครับนะแต่ในความเป็นจริงคือเช้านี้เปิดมาเนี่ยตลาดถูกขายลงมาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าทรงตลาดแบบนี้นะครับคือสามารถจากที่ปรับตัวลงแล้วกลับขึ้นมาได้นะครับนะเราก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามองอย่างนี้ก็ถือว่าทิศทางตลาดหุ้นโดยรวมนั้นยังมีโอกาสการคาดหวังว่าจะมีการ rebound ต่อนะครับนะแต่ถ้ามองกันตามทรงตลาดนี้ถือว่าการ rebound ตลาดอาจจะขึ้นได้อยู่ในกรอบจำกัดนะครับ
ค่ะ อ่า อย่างนี้ขอกรอบดัชนีในวันพรุ่งนี้นิดนึงค่ะ
ครับตอนนี้เองเราก็มองจุดรับนี่เรามองกันแถวเวนหนึ่งห้าสี่ศูนย์นะครับต้านก็อยู่หนึ่งห้าหกหกนะครับก็อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากในแง่ของผู้ลงทุนเองโดยเฉพาะตอนนี้เองชัดเจนฮะว่าไม่ว่าเป็นต่างชาติพอร์ตโบรกเกอร์หรือกองทุนหรือรายย่อยก็แล้วแต่นะครับนะแต่ละส่วนเนี่ยมีการซื้อการขายที่ค่อนข้างจะจับทิศทางยากนะครับคือมันก็มีจังหวะทำเขาก็ทำขายกำไรทำกำไรกันออกมาเลยเหมือนกันนะครับนั้น
ค่ะ
ภาพรวมกลุ่มนี้ทำให้ทิศทางตลาดหุ้นมันดูดูผันผวนด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะ กรอบด้านบนก็ไม่น่าจะไปไกลได้มาก กรอบด้านล่างก็ยังดูเหมือนไม่ลึกมากเท่าไหร่นะคะ
ครับผมครับครับนะก็
ค่ะการ
เราเรามองอย่างนั้นเพราะว่าเราตลาดมันเหมือนกับมันมันมันเริ่มแกว่งแล้วมันก็เริ่มเริ่มมีปัจจัยที่มันรับรู้เนี่ยถือถือว่ามันเข้ามาพอสมควรอยู่แล้วนะครับนะ
เชิญค่ะ ค่ะ
วันนี้ถ้ามองอย่างนี้ตลาดถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมคิดว่าทรงนี้น่าจะยืนทรงตัวได้ได้อยู่บ้างนะครับ
ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ล่ะคะ ควรจะต้องกำหนดยังไงคะ
ช่วงนี้เองเราแบ่งการลงทุนเป็นสองลักษณะนะครับนะถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนในแง่ของการถือลงทุนยาวๆหน่อยนะครับก็คิดว่ายังคงถือเงินสดดูตลาดก่อนนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะฮะนะครับแต่ถ้าเป็นการเล่นเล่น
ค่ะ
short short term หรือว่าเป็นการสร้างการเก็งกำไรเนี่ยผมคิดว่าขึ้นขายลงซื้อนะยัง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 ทำยังทำได้อยู่นะครับ
ค่ะขึ้นขายลงซื้อนะคะขออนุญาตถ้าเกิดลงมาเราจะต้องรับหุ้นตัวไหนดีคะสำหรับ top pick
อ่าตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องเอาเอาตัวที่ top pick ก่อนละกันนะครับวันนี้ top pick ของเราเนี่ยเรามองตัวของอ่าเมืองไทยลิสซิ่งนะครับ เอ็ม ที แอล เอส นะครับนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องจากช่วงนี้มีเรื่องประเด็นเรื่องของอะไรฮะเรื่องของดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับนะรวมถึงยังมีประเด็นเรื่องของการทำธุรกิจนาโนไฟแนนซ์นะฮะนะครับนะเราก็เลยมองว่าหุ้นในกลุ่มพวกนี้สังเกตว่าวันนี้เองราคาก็ขยับปรับตัวดีกันอยู่เหมือนกันนั้นเมืองไทยลิสซิ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่เห็นแล้วว่าราคาเนี่ยขึ้นมานะครับนะแต่ก็ยังยืนปักหลักสู้ข้างบนได้ดีนะครับแล้วก็ในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราถือว่าราคายังมี upside นะครับวันนี้ราคาเหมาะสมเนี่ยเรามองไว้ที่ยี่สิบสองบาทนะครับแล้วก็ในเชิง
ค่ะขอแนวรับ ค่ะ
ครับ
ในเชิงกลยุทธ์ในการเข้าซื้อควรจะต้องกำหนดยังไงคะเห็นราคา sideway มาพักหนึ่งแล้วนะคะ
ครับผมครับก็ผมคิดว่าแถวนี้ก็ยังเขารับได้อยู่นะฮะผมคิดว่าราคาหุ้นเขาก็ปักหลักดีคือไม่ได้เหวี่ยงไปตามตลาดแล้วก็ไม่ได้ตกลงแรงอะไรนะครับนะจุดนี้เรามองในรับอยู่มา สิบแปดจุดสี่ นะครับนะแล้วก็แนวต้านตอนนี้มองอยู่ ยี่สิบจุดสี่ คือไฮเดิมของเขานะครับ
ค่ะ
ก็ระดับราคา สิบเก้าบาทสี่เนี่ยถือว่าซื้อได้อยู่นะครับ
ค่ะ ยี่สิบจุดสี่ เป็นไฮเดิมนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่
ครับ
สิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์นะคะส่วนราคาที่เหมาะสมอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสอง บาทแนะนำเป็นตัวของ เอ็ม ที แอล เอส นะคะขออนุญาตย้ำกลยุทธ์ในการเทรดและก็กรอบดัชนีในวันพรุ่งนี้อีกนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับกรอบนี่คือมองในรับอยู่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับต้านคือหนึ่งห้าหกหก
ค่ะ
นะครับกลยุทธ์เรายังเหมือนเดิมคือเป็นลักษณะการขึ้นขายลงซื้อนะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะครับถือยาวหน่อยก็อาจจะต้องถือเงินสดดูตลาดนิดนึงก่อนเพราะว่ามันยังจะไม่ชัดเจนนักในเรื่องของทิศทางของตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เออบอกว่าแนวโน้มตลาดเองถือว่าก็ยังดูแล้วมีความหวังในเชิงที่เป็นบวกอยู่บ้างเพราะว่าดูจากราคาหุ้นที่เริ่มมีการปรับตัวดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากๆเลยนะคะ
ครับครับติครับ
สวัสดีค่ะคุณเจริญ เอี่ยมพัฒนธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะคะมองว่าเซ็ตน่าจะยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะส่วนหุ้นเด่นแนะนำวันนี้คือ เอ็ม ที แอล เอส เมืองไทย Leasing นะคะถ้าเรามาดูกราฟของ เอ็ม ที แอล เอส กันเราจะเห็นได้ว่าราคาค่อนข้างจะมีการไต่ระดับขึ้นมาแล้ว sideway ออกด้านข้างมาพักหนึ่งแล้วนะคะไม่เคยทะลุ ยี่สิบ บาทขึ้นไปยืนได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะก็แกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาทบวกลบค่ะแนวรับอยู่ที่ สิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ซึ่งเป็นไฮเดิมของเขาค่ะส่วนราคาที่เหมาะสมของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ ให้ไว้ที่ ยี่สิบสอง บาทนะคะก็เป็นหุ้นที่ยังพอจะมี upside อีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นหุ้นแนะนำกันในวันนี้ค่ะ